สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่LisaWayนะครับก็สวัสดียามเที่ยงนะฮะก็ระหว่างพักเที่ยงนะครับก็มารับชมข่าวสารเกี่ยวกับต้าวลิสกันเล็กๆน้อยๆนะฮะวันนี้ครับต้องบอกว่าในสนามแข่งนะฮะดุเดือดมากเลยนะฮะที่มุมขวานะฮะลิซ่าแอบแซงน้องแชงขึ้นไปแล้วนะครับโอ้โหเป็นยังไงเล่า วิ่งแข่งขันกันอย่างดุเดือดเลยทีเดียวนะฮะอ่ะหลายๆคนกำลังงงว่าเอ๊ะแอดมาพากเรื่องการวิ่งทำไมเนี่ยมันอะไรยังไงนะฮะอ่ะมาว่ากันต่อนะครับต้องบอกว่าในส่วนของซิงเกิล Money ของต้าวลิสของพวกเรานะฮะแหม่เจ้าเพลงเด็กดื้อที่อยู่ในชาร์ตโคตรจะนานนะฮะนานมากๆเลยเขามีรายงานนะครับว่าล่าสุดเนี่ยซิงเกิล Money นะฮะของต้าวลิสของพวกเราเนี่ยแอบแซงหน้านะฮะซิงเกิล Gone ของน้องแชงนะฮะบน Spotify Thailand เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ หลังจากที่ขึ้นชาร์ต 515 วันในชาร์ตรายวันนะฮะ เขาก็บอกนะครับด้วยเหตุนี้นะครับเลยกลายเป็นเพลงเดี่ยว K-POP ที่ติดชาร์ตนานที่สุดในประวัติศาสตร์ด้วยนะครับโอ้โหเป็นยังไงเล่ากับเจ้าซิงเกิล Money นะฮะแล้วเขาก็บอกนะครับว่า Money ครับยังคงเป็นเพลงที่มียอดสตรีมมิ่งสูงมากที่สุดนะครับโดย K-POP Account บน Spotify Thailand ด้วย ต้องบอกเลยว่า Blink ไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆนะฮะหนุนหลังต้าวลิสก็ต้องบอกว่าถึงแม้จะเป็นเพื่อนร่วมวงกันนะฮะแต่ว่ายอดในแอปเนี่ยก็ต้องแอบมีการแบบแข่งขันกันเล็กๆน้อยๆฉันเพื่อนนะฮะ <laughs> ซึ่งแน่นอนนะครับผมว่ายอดสตรีมมิ่งเนี่ยยังคงดำเนินต่อไปเรื่อยๆนะฮะอย่างไรก็ตามนะครับขอให้สตรีมมิ่งอย่างถูกที่ถูกทางถูกลิขสิทธิ์เท่านั้นเป็นอันเพียงพอนะฮะเพราะหากเราสตรีมมิ่งไม่ถูกที่ถูกทางเนี่ยจะทำให้น้องไม่ได้กระตังด้วยนะฮะ เป็นเรื่องที่ไม่ดีนะฮะผ่านเรื่องวิ่งแข่งกันในสนาม Spotify นะครับมาต่ออีกหนึ่งเรื่องนะฮะต้องบอกว่าเรื่องนี้ก็เป็นเกี่ยวกับชื่อเสียงของน้องอีกแล้วนะครับมีวิดีโอให้ดูกันสั้นๆนะฮะเขาบอกว่าชื่อเสียงของลิซ่านั้นไม่ธรรมดาเลยล่าสุดได้ถูกนำไปใช้ประกอบในละครทีวีนะฮะของฮ่องกงนะครับซึ่งชื่อเรื่องเนี่ยก็มีชื่อว่า Triumph in the Sky 2 นะฮะ ก็ต้องบอกว่าเป็นฉากที่เป็นในยิมเนาะแล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาเข้ามาทำท่าเต้นอะไรแบบนี้เนาะแล้วคนผู้ชายเขาก็พูดชื่อลิซ่าขึ้นมานะฮะอารมณ์เหมือนกับโอ้นี่เต้นแบบอารมณ์เหมือนลิซ่าอะไรแบบนี้เนาะ ซึ่งก็ตามบริบทนะแอดไม่สามารถจะแปลภาษาจีนออกนะครับดูจากบริบทคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะฮะแต่ว่ามีการกล่าวถึงน้องของเราแน่นอนแหละในคลิปเนี้ย ก็ต้องบอกว่าโด่งดังไปไกลทั่วโลกเนาะแม้กระทั่งในละครทีวีนะฮะก็ยังมีการพูดถึงเลยเจ๋งไหมเล่าต้าวลิสของพวกเรานะฮะอ่ะวันนี้ก็ มาอัปเดตเล่าสู่กันฟังยามเที่ยง 2 เรื่องนะฮะ เรื่องแรกก็เป็นในสนามลู่วิ่ง Spotify นะครับ เรื่องที่ 2 ก็นี่แหละตามนี้แหละ การถูกพูดถึงในละครทีวีของฮ่องกงนะฮะ ทางช่อง TVB นะฮะ ในตอนที่ 20 นะฮะ ใครที่อยากจะหาดูก็ลองไปหาดูนะฮะ ส่วนใครที่ขี้เกียจไปหาดูก็ดูคลิปสั้นๆที่ลงให้ดูอันนี้ไปก่อนละกันเนาะ <laughs> ทิ้งท้ายไว้สักนิดนึงครับ เพื่อความถูกต้องแล้วก็เพื่อความที่เพื่อนๆหลายคนจะได้เข้าใจตรงกันนะฮะ คือแอดดูจากบริบทนะฮะ ใครที่มีความรู้เรื่องภาษาจีนนะฮะ สามารถแปลออกหรือว่าเก็ตว่าเขาพูดถึงน้องว่ายังไงทำไมถึงมีการพูดชื่อน้องเนี่ย คอมเมนต์บอกเพื่อนๆเอาไว้เลยก็ได้นะครับในช่องเนาะ เพื่อที่เพื่อนๆที่ไม่รู้เนี่ยจะได้เข้ามา อ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เองอะไรแบบนี้เนาะ ซึ่งแอดก็ยอมรับว่าขออภัยด้วยแอดไม่รู้เรื่องภาษาจีนจริงๆนะฮะ แต่ว่าแอดก็ดูจากบริบทอะไรประมาณนั้นอ่ะเดี๋ยวไปก่อนครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าทุกๆคน สวัสดีครับ